Hi สวัสดีค่ะ น้ำตานองหน้าเลย สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel and welcome to my weekend vlog นะคะ เปิด vlog กันแบบว่าวุ่นวายนิดนึงนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ โอลิเวียเป็น free day นะคะ เพราะว่าน้องมีนัดกับหมอตานะคะ โอลิเวียเขามีตาข้างหนึ่งของเขามันแบบเหมือนเอียงๆ ซึ่งปกติแล้วเด็กในวัยนี้นะคะ มันควรจะหายไปแล้ว คือถ้าคือถ้าเด็กจากแบบแรกเกิดถึงหนึ่งขวบเป็นอ่ะ มันจะก็คือเป็นเรื่องปกติ มันจะสามารถค่อยๆหายไปใช่ไหมภายในแรกเกิดถึงหนึ่งขวบ แต่โอลิเวียก็คือขวบครึ่งแล้ว แล้วมันมันยังมีอาการนี้อยู่นะคะ ทางเราก็เลยมาปรึกษาหมอ แต่ว่าการวินิจฉัยมันก็เป็นไปยาก เพราะว่าเด็กเขายังเขายังเด็กมากๆอะนะคะ มันก็ยากที่จะให้เขาไปทำ test ว่าเขาเออเป็นจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่พฤติกรรมของเขาหรือว่าสายตามันมีปัญหาจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ที่เรามาหาหมอกันนะคะ ก็เป็นหมอตา แล้วเมื่อกี้น้องเพิ่งหยอดตาไปนะคะ ก็เลยเห็นมีน้ำตาปริมๆนิดนึงนะคะ ไฮสวัสดีค่ะ แต่น้องเก่งมากเลยน้องให้หยอดตาได้ไม่ร้องเลย สวัสดีค่ะอลิเวียสวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะ กลิ่นโรงพยาบาลนะคะ เขาน่าจะทำความสะอาดอะไรไม่รู้ กลิ่นแรงมากเลย มารอบที่แล้วไม่ได้กลิ่นอะเนี่ย เดินเลยลูกไม่ต้องหันมามองแม่ค่ะ
Skal vi sidde her? Olivia skal sidde her, skat.
สวัสดีค่ะทุกคนอัปเดตกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านแล้วเนาะผลจากการไปหาหมอนะคะ หมอบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ก็ให้คอยจับตาดูเผื่อเขายังยังมีอยู่หรือว่ามันแบบแย่ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ ขา น้องจะทำกับข้าวนะคะ น้องทำอะไรคะ Hvad laver Olivia? Laver du mad? Skal Olivia lave mad?
เกลลี่ไม่เรียกว่าแมว ก็เนื่องจากที่เขายังเด็กด้วยแหละทำ test อะไรอย่างเงี้ยให้ไปดูไปมองไปสังเกตไปพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังตอบสนองไม่ได้นะคะ แต่เราก็นั่นแหละเอาให้แน่ใจเนาะว่ามันไม่มีอะไรนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็คอยจับตาดูไปเรื่อยๆนะคะ เออนี่ไง Kan man sige hej? Kan man sige hej? สวัสดีค่ะ เอ้า Kan man sige hej? สวัสดีค่ะเร็ว เรียกว่าเดนเลยมาสวัสดีค่ะ เรียกสวัสดีค่ะทำยังไงลูก เออเรียกสวัสดีค่ะ น้องกินอะไรคะ น้องทานอาหารกลางวันนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินแล้วก็ให้นอนกลางวันแล้ว โอ้ดิ
Nej, det har vi nemlig ikke.
<laughs> ไฟค่อยๆสว่างขึ้นมานะคะ ได้เวลาอาหารเย็นนะคะ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะ วันศุกร์ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ ก็เลยขับมาที่ในเมืองของเรานี่เองนะคะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่เราไม่เคยทานนะคะ อยู่มาจะสองปีแล้วนะคะ ก็เป็นครั้งแรก อะไรลูก ร้านดูน่ารักมากเลยค่ะดู cozy มาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารค่ะ
Børneretterne, skal det komme ved forretten? Så er det kort. Det er sikkert plastik.
เอ้า ไม่ให้ความร่วมมือเลยอ่ะลูก เราอยู่ไหนกันคะ ที่ร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ แล้วโอลิเวียจะกินอะไรคะ Hvad skal du have til din aftensmad? Skal du have pizza? หืม
Så bruger man det til korkpropper. Er det meget?
<laughs> เป็นสาวน้อยอิตาเลียนเหรอคะ พิซซ่าพี่ลูคัสมาแล้ว โอลิเวียกินอะไรคะ อันนี้ starter ของหม่ามี้ของคุณพ่อเป็นอะไรคะแบบที่ดูคะ
Mm. Hammer. Tak for det.
คะ
Tak. Nu bliver hun lidt endnu mere.
Me too. Good morning. Hvad spiser I?
Frugt og bær lavet sammen.
เช้านี้เด็กๆกินโยเกิร์ตรสผลไม้นะคะรสพีชกับราสเบอร์รี่แล้วก็มีวานิลานะคะแล้วมินก็เพิ่มท็อปปิ้งให้เป็นเบอร์รี่แช่แข็งนะคะ แล้วก็มี
Konflikt.
คอนเฟลกนะคะ ถูกต้องขอบคุณครับ วิธีกินก็จะต่างกันนะคะ ถ้าเป็น baby เขาก็จะไม่คนอะไรมากนะคะ เขาจะกินตามที่แม่เสิร์ฟ คนโตเขาก็จะคนซะจนว่ามองไม่เห็นท็อปปิ้งแล้วนะคะ วันนี้มีของมาส่งสองกล่องนะคะ กล่องหนึ่งจาก Luxus Baby อีกกล่องหนึ่งจาก Zara นะคะ แต่มิ้นแกะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใน vlog นี้ทุกคนก็จะไม่เห็นมิ้นมา unbox ให้ดูนะคะ ทุกคนบอกว่าฉันก็ไม่ได้อยากดูเท่าไหร่ แกะไปแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมเสื้อผ้าเด็ก อะไรคะ ฟูเหรอ นกเหรอ
Giv mig papir, giv mig papir.
นก โอเค เดี๋ยวไปบริการลูกๆก่อน เพิ่งเห็นนะคะทุกคน ค่าความชื้นในบ้านเราเป็นสีแดงเลยนะคะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องรีบไปเปิดหน้าต่างให้อากาศแบบว่าถ่ายเทนะคะได้เลิกออกจากบ้านแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ สิบโมงยี่สิบ นะคะ เราจะไปที่ร้าน Studio and Kitchen so you can find the parking there เทคพ
Studio and Kitchen hedder det det?
จ้ะ Cafe Studio X Kitchen ก็คืออยู่ใกล้กับ Kongens Have นะคะ ที่เราจะไปเดินเล่นกันนะคะ มิ้นเห็นในรูปเขาไปถ่ายรูปกัน แล้วตอนนี้สวนมันค่อนข้างสวยเลยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันที่นั่น แล้วก็กิน brunch เดินชมเมืองกันนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้ไปนานแล้วเนาะตั้งแต่ย้ายออกจากโคเปนเฮเกนนะคะ ก็แทบจะไม่ได้กลับไปเดินเล่นที่นั่นกันเลยนะคะ Coffee. Hi, Olivia.
Hvor mange sæt på nu?
ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คืออิ่ม ลูกก็คือ happy ไม่มีใครโวยวายอะไรแล้วนะคะ คุณพ่อก็ happy เอานางเดินไปไหนแล้ววะ ลูคัสรอก่อนลูกรอ daddy ก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเดิน กันในสวนต่อเลยนะคะ สวนสาธารณะมันอยู่ตรงนี้ตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ ที่เห็นมีเป็นซุ้มๆ แล้วร้านอาหารก็คืออยู่ตรงนี้ มันก็เลย perfect สำหรับวันแบบนี้มากๆเลย ในสวนตอนนี้คือสวยมากเลยนะคะ ต้นไม้กลายเป็นสีแบบฤดู autumn แล้วก็ใบไม้ ใบไม้ก็คือ สวยมาก ใบไม้ตรงสีตรงพื้นแบบเนี้ย มันสวยมากเลย แล้วลูคัสก็เอาสกูตเตอร์มาด้วยนะคะ อากาศคือไม่ดีเท่าเมื่อวาน เมื่อวานอากาศแบบแทบจะเป็น summer ใส่สเวตเตอร์ตัวเดียวก็คืออยู่ได้เลย แต่วันนี้ก็ต้องแบบมี <laughs> ผ้าพันคงผ้าพันคอนิดนึงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างเย็น ป่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในสวนกันนะคะ เออทุกคนเมื่อกี้เราลืม มาให้ทุกคนฟังนะคะว่าพี่สาวคนที่นั่งอยู่ข้างๆพี่ลาสในร้านคาเฟ่ร้านอาหารเมื่อกี้นะคะ มินไม่รู้ว่าถ่ายติดเขามาหรือเปล่าเพราะว่าก็แอบเกรงใจเขานิดนึงนะเพราะเขาเป็นคนดังนะเธอ เขาคือ fashionista เขาคือ fashion blogger ของเดนมาร์กนะคะ เขาคือคน Danish แต่ว่าเขาก็ดังแบบ international นะ แบบ global ดังอ่ะแล้วมินก็ follow เขาอยู่แล้วก็บังเอิญมากที่ไปนั่งแชร์โต๊ะเดียวกันในร้านคาเฟ่เมื่อกี้แล้วพี่ลาสก็คือไปถามเขาด้วยว่าคุณที่คุณสั่งมาคืออะไรหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วเขาน่ารักมากเขาเอ็นดูโอลิเวียมากเลยนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเขามากับแม่เขาเขาก็แบบคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับพี่ลาสแบบเขาน่ารักมากดูแบบไม่ถือตัวเลย แต่เราก็คือแบบเก็บอาการสุดๆ เพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนดัง เราก็แบบไม่อยากทำให้เขาแบบ awkward เพราะเขามาทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าร้านเมื่อกี้ที่เราไปอ่ะเป็นถ้าใครมาเที่ยวโคเปนเฮเกนแล้วก็อยากได้แบบคน local ที่ cool ๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ทำตาม route ที่มินไปเมื่อกี้ก็คือ ไปเริ่มที่ร้าน Studio X Kitchen นะคะ เสร็จแล้วก็เดินมามาเดินเล่นที่ Kongens Have ก็คือมันสวยมากแล้วมันก็มีที่ให้เราอ่ะเดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำวงทำ vlog อะไรดีไปหมดเลยนะคะ แนะนำเลยนะสำหรับใครที่มาเที่ยวโคเปนเฮเกนกันอย่าลืมมาตามเส้นทางนี้นะคะ
Fiskene, Olivia. De slås med ænderne om mad.
พ่อลูกทำคอนเทนต์หนึ่งนะคะ มีการแบบว่าไปยืนระวังลูกตกน้ำก่อน สวนตรงนี้เขาจัดสวยมาก แนะนำจริงๆนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวโคเปนเฮเกนเนาะจริง ๆ มันก็คงจะมีแบบอยู่ในที่แนะนำท่องเที่ยวอยู่แล้วแหละ แต่เราก็แนะนำอีกเสียง ลีเวียหลับนะคะ คุณพ่อกับลูคัสเขาเล่นซ่อนแอบกันนะคะฮานาเบวิลไดสแก ฮานาเบวิลฮานาเบวิลฮานาเบวิลพอคิดเบวิลได้ Han løber efter det og kig dem ลูคัส
Du var lige ved siden af mig, du var. Jeg var helt derude, hvor du var gået ud. Uh,
ลูคัสกับพ่อเล่นซ่อน แอบกันนะคะ
så jeg var lige bag ved firkanten.
แต่ว่าพี่ลูคัสหาพ่อไม่เจอ
<laughs> Så jeg kunne se dig lige igennem hækken.
พาลูคัสมาเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ House of Dragon <laughs> มีทั้งมังกร มีทั้งไข่มังกรเลยนะคะ ลูกไม่อยากกลับนะคะ
Sidste.
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างอุ่นเลย ลูคัสกับพ่อ จริงๆไม่ใช่พ่อหรอก ลูคัสนั่นแหละนะคะ ยังไม่เลิกเล่นเกมเมอร์ไลน์นะคะ เล่น Hide and Seek พ่อก็คือ ต้องเป็นคนหานะคะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้น ตอนแรกมินคิดว่าแบบมันจะเย็นลงเรื่อยๆนะคะ ปรากฏว่าแดดออกแล้วก็คือแบบว่าอากาศดีเลย ซึ่งภารกิจของวันนี้นะคะ plan ของมินก็คือเราตั้งใจว่าจะจบด้วย Bubble Tea นะคะ มันมี Bubble Tea เปิดใหม่อยู่ในโคเปนเฮเกนชื่อว่าเอ่อ eighteen T something like that not sure นะคะ เดี๋ยวจะเช็คให้อีกทีนะคะ ก็ที่อยากจะไปเพราะว่าเขามี brown sugar แล้วเราจะต้องไปลองนะคะ เพราะว่ามินกับพี่ลาสก็คือ big fan of brown sugar bubble tea เราจะต้องไปลองนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีอีกที่หนึ่งเป็นเหมือนเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ เขาเปิดช่วงที่โควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนมินเห็นเขาแจ้งใน Facebook ว่าเขาเพิ่งปิดตัวลงไปนะคะ ก็เสียดายมากๆเลย แต่ไม่เป็นไรเราก็จะแสวงหาที่ใหม่นะคะ นี่แหละเห็นคนแชร์ bubble tea อันนี้มา เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะคะ แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะมีโปรแกรมประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปทำความสะอาดบ้านกัน แล้วก็ทำดินเนอร์กันนะคะ แล้วโอเค เดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตกันอีกทีนะคะ อวสานกางเกงขาวพี่ลูคัสนะคะ <laughs> แก้มแดงแจ๋เลย Bye bye Dragon ได้เวลาตามล่า bubble tea นะคะ เดี๋ยวเรากำลังไปที่ร้าน bubble tea มินไม่รู้ว่าเขาอ่านว่า eighteen degree or eighteen C T. Do you think how they pronounce it? Is this store eighteen or C N or T? มินไม่รู้ว่า C ตัวนั้นเขาหมายถึงอะไรนะคะ แต่ whatever โอเค เดี๋ยวมาลองชิมกันว่าเป็นอย่างไรผ่านไม่ผ่านนะคะ จะกลายเป็นที่ใหม่สำหรับ brown sugar ของเราหรือเปล่านะคะ ร้านอยู่ตรงเมโทรเลยนะคะ เดี๋ยวมินจะ så jeg bare hoppe ned og
Hvor er det?
det er derovre med din, med din graffiti.
Nå.
Kan du parkere der, eller det er for lille?
Nej, jeg holder. Nej, det kan jeg ikke.
เมื่อกี้คุณพ่อเปิดคอนเสิร์ตอยู่ในรถนะคะ ก็เลยยังไม่ได้พูดอะไร ได้มาแล้ว brown sugar with fresh milk นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย ถึงบ้านแล้วนะคะเจอกัน